เมื่อวานเราได้ออกเดินทางจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่จังหวัดตราดและข้ามเรือเฟอร์รี่มาที่เกาะช้าง ในคืนแรกเราได้ไปนอนพักผ่อนกันที่ดอยนกเงือกของผู้ใหญ่เอส เป็นจุดกางเต็นท์ที่เราสามารถดูนกเงือกไปพร้อมๆกันได้ครับ และในวันต่อมาเราได้ออกเดินทางสู่จุดลึกที่สุดของเกาะช้างเลี้ยวซ้าย นั่นก็คืออ่าวยุทธนาวีและเกาะงามนั่นเองครับ และวันนี้เราอยู่กับเกาะช้างเลี้ยวขวา ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ทางขวาของเกาะช้างครับ เนื่องด้วยเรายังไม่มีที่พักเบสก็เลยขับรถวนหาที่พักครับ แล้วก็ถามชาวบ้านแถวนั้นมาเรื่อยๆครับ ทำให้เราเจอกับจุดกางเต็นท์หนึ่งจุดนะครับ ที่อยู่ไม่ไกลมากครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปแล้วครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจุดกางเต็นท์ครับ ที่นี่เป็นจุดกางเต็นท์และมีกระต๊อบให้บริการอยู่ประมาณ ห้าถึงหก หลังครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าที่นี่ชื่อว่าอะไร แต่ถ้าทุกคนขับรถมาทางขวาของเกาะช้าง ที่นี่จะอยู่หลังโลตัสแรกครับ
ก็สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะช้างเลี้ยวขวา หลังจากเราออกมาจากฝั่งซ้ายเมื่อกี้ครับ เรากินข้าวแล้วก็วนเวียนหาที่พักอะไรดูอะไรสักแป๊บหนึ่งแล้วตอนนี้เราก็ได้ที่พักแล้วครับ เป็นกระต๊อบหลังนี้ครับ ราคาแค่ สองร้อยบาทครับผม โอ้โห เหลือเชื่อไหม มาเดี๋ยวเรามาดูกระต๊อบหลังละสองร้อยนะครับ ว่ามีอะไรให้ มีไฟสวิตช์ไฟให้พัดลมหนึ่งตัว แล้วก็นี่ครับด้านใน อันนี้ประตูเลื่อนปิดปิดได้ครับ ข้างหน้าก็มีแคร่แล้วด้านหน้าก็เป็นวิวทะเลเราลงไปเล่นได้เลยครับ ก็จะมีคนมากางเต็นท์กันอยู่นะครับ กางเต็นท์เนี่ยเมื่อกี้ผมไม่แน่ใจน่าจะร้อยห้าสิบนะ คนหนึ่งร้อยห้าสิบ ผมรู้สึกว่าราคาข้าวอะไรมันก็เป็นราคาปกติอะห้าสิบหกสิบคือไม่ได้แพงอะโอ้ตอนนี้เราก็ได้ที่พักเวลาสามโมงนะ เดี๋ยวเราเคลียร์ที่พักเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นน้ำกันครับ ไปเล่นน้ำกันสดชื่นครับ เป็นหาดหินนะครับ ไม่ใช่หาดทราย แต่ก็เล่นได้อ่ะ
นิ่มว่ะ
อืม
แต่งแต่งเกงขาทรงขาสั้นไปเล่นนู่นดีกว่า
เออ
เออ แต่มันตกตรงไหน
ก็ เดี๋ยวเบสดูอีกทีนะว่าเราจะเล่นตรงนี้หรืออาจจะเล่นทรายขาว แต่จริงๆอ่ะ ผมอยากพาทุกคนไปดูวิวหาดทรายขาวมากกว่า เพราะฉะนั้นเราน่าจะไปหาดทรายขาวนะ อืมทรายขาวดีกว่า
กางเต็นท์ก่อน
โอเค เดี๋ยวให้ไปเคลียร์เรื่องเต็นท์เรื่องอะไร เพราะเมื่อวานกางเต็นท์แล้วอ่ะ วันนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็มาเจออ่ากระต๊อบที่มันราคาไม่แพงอ่ะ ราคาน่ารัก ครับทุกคนตอนนี้เราอยู่หาดทรายขาวเรียบร้อยแล้วครับ กำลังเดินลงไปสู่ทะเลนะครับ จะได้เล่นน้ำสักทีนะ มาถึงสองวันแล้วครับยังไม่ได้ลงน้ำทะเลเลยจะบ้าแล้ว โอเคครับเบื้องหน้าเราก็คือหาดทรายขาวนั่นเองครับ สวดยอด โอ้ บ้าบอ โอ้ฝรั่งเล่นคนเล่นน้ำเยอะมากนะครับ อืมส่วนมากเป็นฝรั่งอันนี้ผมสอดแทรกนะเมื่อเอ่อพอผมเห็นฝรั่งเนี่ยก่อนเขาจะเล่นน้ำกันนะเขาจะถือถุงมาหนึ่งใบนะครับเพื่อเก็บขยะก่อนที่เขาจะเล่นน้ำเลยทุกจุดเลยตอนหาดยุทธนาวีผมก็เห็นทุกคนทำอย่างนั้นนะ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ ผมเองก็ได้ลงเข้าไปช่วยเก็บนิดหน่อยเนาะ อืมเป็นอะไรที่ ดีครับผมชอบ โหสุดยอดจริงครับเป็นหาดทรายยาวระยิบระยับเลยครับยาวไปนู่นเลย แต่ว่าวันนี้ดูข้างหลังเรา เหมือนฝนจะตกแน่ๆวันนี้ ก็สุดยอดไปเลยครับ โห ป่ะทุกคนครับเดี๋ยวเบสลงเล่นน้ำกันดีกว่าร่างกายอยากปะทะน้ำทะเลมากเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย กระโดดน้ำกันครับไป
ผมว่าชีวิตมันดี เพราะเราได้ออกเดินทางครับ
เป็นถนนคนเดินนะครับมีของขายเยอะมากเบสก็ ซื้อแล้วครับ ตุนไปเลยครับเดี๋ยวเราอาบน้ำแล้วเราก็จะกินข้าวกันเลยครับ ไป ทุกคนครับมันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลยครับ เมื่อกี้มีคนหนึ่งขับรถเข้ามาครับผมเห็นรถแล้วผมจำได้เลยครับ บอลพาเที่ยวมาครับเราไปคุยกับเขาเลยครับ
อ่าอ่านี่เขาจะถ่ายรูปคนนี้จะถ่ายรูปคนนี้จะสัมภาษณ์นะฮะ
ถ่ายรูป บอลพาเที่ยวยืนอยู่ข้างหลังแล้วครับ
รีบคุยกันก่อนเพราะเดี๋ยวพอดึกแล้วมันจะใช้เสียงไม่ได้เดี๋ยวเขาจะด่า
บ้าไปแล้ว
พี่นอนไหนวันเนี้ย
มันบ้าไปแล้วทุกคน
เนี่ยกางเต็นท์ตรงเนี้ยฮะเดี๋ยวผมนอนสองคืนแล้วนี่มาทำอะไรเนี่ย
เนี่ยผมก็มา
ก็มา
อย่า
นอน
ถ่าย
อย่าเพิ่งบ้าอย่าเพิ่งบ้าเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่อง
มันบ้าไปแล้ว
เออเออ
<laughs> มันบ้าไปแล้วก็สวัสดีครับพี่บอลครับ
อ่า อ่าสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
พี่บอลมาเกาะช้างกี่วันแล้วครับหรือเพิ่งถึงครับ
อ่าเพิ่งเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง
เพิ่งมาถึงใช่ไหมครับ
จริงๆเนี่ยเพิ่งได้ที่นอนเนี่ยแหละฮะตลอนมาทั้งวันนะฮะนี่ตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะมีที่ให้ลงเนี่ยฮะ
อืม
ไปฝั่งนู้นมาอุทยานปิดอ่าอุทยานน้ำไม่มี
ใช่ครับพี่
ก็อย่างเนี้ยผมพอผมไปก็ปิดงาน Honda ผมไปฝนก็ตกอ่างานเจ๊งพอมาที่นี่อุทยานก็ปิดน้ำแห้ง
แนะนำพี่เข้าไปตรงนู้น
นี่เป็น big surprise ที่สุดของการเดินทางมาเกาะช้างครั้งนี้เลยครับ ที่เราได้เจอกับพี่บอลพาเที่ยวครับ หลังจากนี้ผมกับพี่บอลก็ได้ยืนคุยกันอยู่นานสองนาน ส่วนมากเรื่องที่เราคุยกันจะเป็นเรื่องของการออกเดินทางยังไงให้มีความสุข และพี่บอลก็ได้เล่าเรื่องราวและแง่คิดต่างๆที่ได้จากการออกเดินทางทั่วประเทศไทยตัวคนเดียวมาครับ ขอบคุณพี่บอลพาเที่ยวมากๆนะครับที่เข้ามาพูดคุยกับเที่ยวอย่างเบสของเรา และหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในภายภาคหน้านะครับ คืนนี้เราได้นอนพักกันที่กระต๊อบนะครับ เป็นกระต๊อบพัดลม อากาศบนเกาะเนี่ยไม่ได้ร้อนครับ แค่พัดลมก็เพียงพอแล้วสำหรับตัวผม โดยส่วนตัวแล้วผมชอบที่พักที่เป็น ที่พักของชาวบ้าน เป็นโฮมสเตย์ชาวบ้าน ผมรู้สึกว่ามันได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติและได้อารมณ์ดีครับ และยังไงเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เบสก็ตื่นเช้ามารับลมทะเลครับ เพราะเดี๋ยวอีกสักแป๊บเราจะต้องเตรียมทัวร์เดินทางกลับกทมกันแล้วครับ
และพบกันใหม่ครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนนะครับที่กำลังอยากตัดสินใจจะมาเที่ยวเกาะช้างไม่รู้ว่าเฮ้ยฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอันไหนมันสวยกว่าฝั่งไหนเนี่ยมันจะเหมาะกับการใช้ชีวิตของเราดีก็ดูเบสได้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะครับถ้าสงสัยอะไรตรงไหนก็ ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่คอมเมนต์ใน YouTube หรือว่าในเพจเที่ยวอย่างเบสของเบสก็ได้นะครับ ยินดีตอบตอบอยู่ตลอดนะครับถ้าเห็นก็จะตอบเลย วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ